สวัสดีวันอังคารนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาส่งงาน ให้ลูกค้า ประมาณ 8-9 ท่านนะฮะ ก็ โอนมาเกือบหมดแล้วแหละ เดี๋ยวก็จะได้ทำการส่งให้พรุ่งนี้ ก็จะมีทั้งคนที่มารับเองแล้วก็ส่งให้ต่างจังหวัด ก็ มี หลายจังหวัดฮะ ทั่วประเทศไทยแล้วก็ จะมีรางของตัว บอลแท็กอยู่ประมาณ 8 ตัว แล้วก็รางเป็นรางเหลี่ยม รางเหลี่ยมอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวจะไล่ชื่อให้ดูเลยว่า มีของใครบ้าง ตัวแรกนี้จะเป็นไก่เซฟนกฮะ ตัวนี้จะเป็นราง 130 ปีก 50 รีดปลายเรียว ตัวนี้จะมารับเองอยู่อันนี้อยู่นครชัยศรี ส่วนตัวที่ 2 นี้จะเป็นไกเซฟนกเหมือนกัน ตัวนี้จะทิ้งหลังไว้ 5 เซน ตัวนี้น่าจะไปใส่มือสอด ตัวนี้ของคุณสุวิชัยฮะ ตัวนี้จะไปนครราชสีมา จะเป็นราง 130 จะเป็นปีก 50ลดน้ำหนักหน้า ส่วนตัวที่ 2 นี้ก็จะเป็นไกเซฟนกเหมือนกัน อันนี้ของคุณตี้ อันนี้ ปีกเป็นปีกค้างคาว 45 เซนลดน้ำหนักหน้าฮะ รางตัวนี้ก็ 130 เหมือนกัน ส่วนตัวที่ 3 นี่ก็เป็นไก เซฟธรรมดา ตัวนี้จะเป็นปีกน่าจะเป็นปีก 40 เซนฮะ ตัวนี้จะเป็นรีดปลายเรียว ส่วนตัวที่ 3 นี้จะเป็นรางตัวคอลเลคชัน2ฮะรางเหลี่ยมปกติเป็นไกเซฟ ตัวนี้ของคุณอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษเป็น ราง 130 เป็นปีก roller 45 เซนเสริมยางข้างนอกได้เส้นหนึ่งค้างคาว roller ค้างคาวตัวนี้ ไม่ได้ลดน้ำหนักไม่ได้รีดปลายฮะเป็นแบบนี้เลย ส่วนตัวต่อไปนี้ก็เป็น บอลแท็ก เป็นราง 130 เป็นปีกค้างคาว 40 เซนนี้ลดน้ำหนักหน้า ทุกตัวเอาชุดท่อหมดแล้วนะฮะ ส่วนตัว นี้ก็จะเป็นไกเซฟบน ของคุณวิชิต อันนี้เอา 2 ชุด จะเป็น ชุด standard ไม่ได้ลดน้ำหนักหน้า จะเป็นปีกค้างคาว 40 เซนพี่เอา 2 ชุดเลย เหมือนกันเลย 2 ชุด ส่วนตัวสุดท้ายนี้ของคุณ อะไรไม่รู้คุณสุรสิทธิ์ อันนี้ไปสกลนคร อันนี้จะเป็นไกเซฟนก เป็นปีก 50ค้างคาว 50 เป็นลดน้ำหนักหน้า งานทุกตัวนี้ยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เก็บงานนะฮะ คืองานมันจะมองแล้วอลูมิเนียมอาจจะเป็นมีน้ำมันมี ดำๆอยู่เดี๋ยวพอผมรีวิวงานเสร็จผมก็พอจะส่งปั๊บผมก็เริ่มแกะ แล้วก็เริ่มเอากระดาษทรายขัดเก็บงานลบมุมอะไรพวกนี้ให้ฮะ ตอนนี้มันมองแล้วเหมือนมันจะดำๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่พอผมจะส่งงานแล้วผมก็จะเริ่มแกะ เสร็จแล้วก็ขัดล้างแล้วก็ยึดน็อตคืนให้จำพวกอยู่ตามปีกตามชุดท่ออย่างเงี้ย ส่วนไกนี้ก็มันจะติดอย่างนี้ไปเลยจะไม่ได้แกะออกให้ไปก็ ยึดแค่ปีกน็อต3ตัว เอาไปก็ ยึดคืนแค่ปีกน็อตอยู่3ตัวแล้วก็ชุดท่อ PVC 2ตัวก็ เสร็จก็สามารถที่จะยึดเข้ากับพานท้ายได้เลย ส่วนด้านหลังผมเจาะให้นะฮะเจาะเป็นยึดหลังให้ตัวแล้วก็ทำเป็น paper ลงไปเพื่อให้หัวน็อตมันจมลงไปข้างล่าง ทุกตัวนะฮะ จะทำให้หมดทุกตัวเลย ยึดหลังก่อนแล้วก็ใต้ท้องค่อยหงายขึ้นแล้วค่อยยึด หาตำแหน่งของกล่องไกหรือว่าช่วงกดไกให้ ได้ตำแหน่งที่มันกดเหนี่ยวไกได้แล้วค่อยยึดหลังเสร็จแล้วก็หงายท้องขึ้นแล้วค่อยยึดใต้ท้อง ยึดใต้ท้องก็อยู่ที่ลูกค้านะฮะว่าจะยึดตัวเดียวหรือ2ตัว ยึด ช่วงกระจมมือช่วงปลายตัวหนึ่งแล้วก็ อยู่ประมาณสัก เหนือจากพวกไกตัวนี้ขึ้นมาประมาณช่วงนี้ตัวหนึ่งก็ได้ฮะ ยึดตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วช่วงกระโจมมือตัวนี้ตัวหนึ่ง ยึด2ตัว เกลียวที่จะยึดได้ก็ต้องหาดอกสว่าน3มิล3มิลหรือ 3.2 เจาะแล้วก็เอาเกลียวปล่อย 3.5 ยึด ครับอันนี้คือวิธีการยึดคือไม่ต้องบางคนไปตาบเกลียวไม่ต้องตาบฮะ เพราะว่าเมเนียมัน เกลียวปล่อยมันสามารถกินเกลียวได้อยู่แล้วฉะนั้นแล้ว ทำตามที่ผมบอกคือ ยึดอย่างนี้ได้เลย ก็ฝากไว้ด้วยฮะเดี๋ยวก็จะได้จัดส่งให้ได้พรุ่งนี้ ประมาณ 1-3 วันถึงฮะ เดี๋ยวขนส่งเขาโทรหา โอเคฮะก็ฝากไว้ด้วยครับกับงานของช่างละชุดบนส่วนพร้อมยิงก็เริ่มทยอย สลับจับสับเปลี่ยนทำให้ฮะเพราะว่าตอนนี้ผมทำชุดบนอยู่ก็อาจจะเว้นว่างในการทำพร้อมยิง ก็อาจถ้าคิวนานมาก็อาจจะได้ทำให้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มทำกลับมาทำชุดบนอีกแล้วใครที่สนใจก็โทรมาฮะ 0633399899 หรือว่า ID Line 13132522 ก็ท่านก็สามารถโทรมาสั่งแล้วก็ทำคิวไว้ฮะจะเป็นรางกลมรางเหลี่ยมรางบอลแท็กอันนี้ก็มีหมด ลูกดอกไกปีกยาง สาย PE แว่นตาอะไรอยากได้อะไรก็ทักมาฮะลูกดอกมีหมดฮะลูกดอก4มิล 4.2 4.5 เป็นรางธรรมดาหรือ one track ก็มีขาย อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยฮะกับงานของช่างระครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ